ภิกษุทั้งหลาย ความไม่มีศรัทธา ไม่มีหิริ ไม่มีโอตตัปปะ ไม่มีวิริยะ ไม่มีปัญญาในกุศลธรรม มีอยู่แก่ผู้ใด เรากล่าวบุคคลผู้นั้นว่า เป็นคนจน เข็ญใจ ไร้ทรัพย์สมบัติในอริยวินัย ภิกษุทั้งหลาย คนจนชนิดนั้น เมื่อไม่มีศรัทธา ไม่มีหิริ ไม่มีโอตตัปปะ ไม่มีวิริยะ ไม่มีปัญญาในกุศลธรรม เขาย่อมประพฤติกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต เรากล่าวการประพฤติทุจริตของเขานี้ว่า เป็นการกู้หนี้ เพื่อจะปกปิดกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริตของเขา เขาตั้งความปรารถนาอันเลวทราม ปรารถนาไม่ให้ใครรู้จักเขา ดำริไม่ให้ใครรู้จักเขา พูดจาเพื่อไม่ให้ใครรู้จักเขา ขวนขวายทุกอย่างเพื่อไม่ให้ใครรู้จักเขา เรากล่าวการปกปิดความทุจริตอย่างนี้ของเขาว่า เป็นดอกเบี้ยที่เขาต้องใช้ เพื่อนสมณพราหมณ์ จารีผู้มีศีลเป็นที่รัก พากันกล่าวปรารภเขาอย่างนี้ว่า ท่านผู้มีอายุนี้ทำอะไรอะไรทุจริตอย่างนี้มีปกติประพฤติกระทำอะไรอะไรทุจริตอย่างนี้ เรากล่าวการถูกกล่าวอย่างนี้ว่าเป็นการถูกทวงหนี้